สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ จังหวัดที่ทุกคนรู้จักกันในทางภาคใต้ครับ วันนี้เรากำลังจะไปที่ จังหวัดพังงาครับ เป็นเกาะที่ สำหรับ ท่านนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทยมาเที่ยวที่นี่ครับ มีทั้งเกาะไข่นอกไข่ในนะครับและไข่นุ้ยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ที่เรากำลังเดินทางครับอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเราก็จะถึงที่หมายกันนะครับ สำหรับบรรยากาศในวันนี้มีฝนตกเล็กน้อยนะครับแล้วก็บรรยากาศก็เป็นใจมากครับเย็นสบายครับ ตอนนี้ผมก็เห็นอยู่อ่าหน้าเรือนะครับหน้าหมอเนี่ยนะ คลื่นพัดแรงมากเลยครับ อ่ายืนก็ยังจะไม่อยู่ครับ บรรยากาศดูจากบรรยากาศภายนอกนะครับ สวยงามมากครับ นะครับคลิปนี้ก็ได้ความ รอดนะครับ จากเรือ ทางจังหวัดภูเก็ตนะครับ และที่สำคัญก็คือที่พักครับสำหรับ Tropical Hotel นะครับเรือในของจังหวัดจุฬาครับ วันนี้ จากบนตกทุกซอยครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันในทริปหน้าครับรักเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยครับไปที่ภูเก็ตนี้ครับขอบคุณครับ